จัดซื้อบริหารนะเขาจะเน้นความสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์นะ แล้วเขาจะไม่ได้สัมพันธ์ไปกับทุกๆเจ้า เพราะมันเสียเวลาเขาจะเลือกมาอยู่หนึ่งเจ้า match กับตัวสินค้าของเขาในตัวนั้น จัดซื้อบริหารจะมองว่าสินค้าตัวไหนวะที่มันซื้อเยอะ เขาจะเอาตัวนั้นแหละมาสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ เขาจะไม่ได้ขอราคาแค่ว่าเปรียบเทียบแล้วดูว่าอ้าวก็เนี่ยเจ้านี้ถูกลงไง ถ้าทำแบบนั้นมันช่วยให้บริษัทมีผลกำไรเพิ่มขึ้นไม่ได้เลย ดังนั้นมันต้องออกแนวบริหารเนาะ มันต้องเป็นการสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ คุณยังไม่ต้องมองถึงเครื่องมือบริหารอื่นไกล เอาสิ่งที่ครูบอกไปทำได้เลย เลือกซัพพลายเออร์มาสักหนึ่งเจ้าที่คุณซื้อเขาเยอะซื้อเขาบ่อยๆประจำประจำคุยกับเขาค่ะว่าเฮ้ยคุณมีออเดอร์เท่านู้นเท่านี้ มันจะราคาเป็นยังไงเท่าไหร่ เอาตรงนี้ก่อนค่ะทำแบบนี้ก่อนพอแบบนี้คล่องแล้ว แล้วค่อยไปหาดูเครื่องมือบริหารที่มันจะช่วยคุณได้ ค่อยไปหาเรียนในคอร์สคู่มือจัดซื้อจัดจ้าง หรือคุณพอมีประสบการณ์ในงานจัดซื้อจะไปเรียนในจัดซื้อบริหารขั้นสูงก็ได้ ไอ้จัดซื้อบริหารขั้นสูงครูกำลังผลิตเนาะ ถ้าคุณสนใจ Early Bird ตอนนี้ก็ทักไปที่ ไลน์ แอท thanyapro หรือว่าจัดซื้อมือโปร by Kruthanya ได้เลยเพจ ทักไปครูอยากได้จองคอร์สบริหารจัดซื้อขั้นสูงก็ได้เลย อ่าในตรงนี้ครูบอกคุณว่าถ้าคุณจะทำ cost saving หรือจะบริหารงานจัดซื้ออย่าแค่เปรียบเทียบราคา แล้วบอกว่าฉันเลือกเจ้านี้ถูกที่สุดแบบนั้นคุณช่วยบริษัทไม่ได้ การที่จะทำแบบที่ครูบอกเมื่อกี้นะมันก็ต้องเป็นสินค้าที่เราไม่ได้ใช้ประจำประจำเป็นสินค้าที่เรานานๆใช้ทีอย่างนั้นโอเคได้ เราแค่เปรียบเทียบราคาให้รู้เพราะเราไม่ได้ซื้อประจำแบบนั้นโอเค ไม่ผิดกติกา แต่ถ้ามันเป็นสินค้าที่เราซื้อประจำประจำถ้าทำแบบนั้นอยู่เรื่อยคุณช่วยบริษัทไม่ได้นะคะ ช่วยไม่ได้ ดังนั้นไหนๆเราก็ทำงานแล้ว เราต้องช่วยบริษัทที่เราอยู่ให้เต็มที่ เราต้องสร้างความเติบโตให้เราอย่างสุดกำลัง อย่าให้เสียชาติเกิด เพราะผลตอบแทนที่มันได้ คนที่ตั้งใจกับคนที่เช้าชามเย็นชามไม่เหมือนกัน คนที่เขาบริหารที่เขาคุมเราเขาดูออก ครูขอให้คุณมุ่งสู่ top เนาะ แล้วคุณเป็นผู้บริหารผู้จัดการ ก็จง train จงบอกน้องๆ จง motivate เขาว่าสิ่งที่เขาทำเขาใช้เวลาอยู่แล้ว ดังนั้นให้เขาเต็มที่กับมัน แล้วสิ่งที่เขาทำนั้นมันจะย้อนกลับมาสร้างเขาอีกที ครูขอให้คุณเรียนรู้ และโชคดีเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ